สวัสดีตอนเช้าครับ พบกับช่องสมัยอ้ายคือเก่าครับ มื้อนี้แต่งกิ่งครับ กับทีมงานครับ
หลายงานนะครับ อาทิตย์นี้เปลี่ยนงานมาสามงานแล้วครับ ทั้งคัดบักไม้ เก็บบักไม้ มื้อนี้แต่งกิ่งครับ มื้อนี้
กับบรรยากาศตอนเช้าๆ ครับ บรรยากาศดีครับมื้อนี้ เป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ เบิ่งกับบรรยากาศตอนเช้าๆ ครับ นี่ กับบรรยากาศแต่งกิ่งครับ นี่ครับเครื่องมือครับ กับทีมงานครับ มื้อนี้ทีมงานมานำกันหมดทุกคนเลยมื้อนี้
คือเก่าครับ คือเก่า
เบิ่งถนนหนทางบ้านนี้ครับ บ่หรูหราดอก ครับสวน โอ้ บรรยากาศเทิงเขาก็ดีตอนนี้ ตอนนี้ตี 5 ครับ บรรยากาศตี 5 นี่ครับ แต่งกิ่งครับ แต่งกิ่งมิดครับ ปีนี้แต่งไวครับ ถ้าชะลอเก็บหมากครับ ผลงาน แรงงานไทยก็มากอะ เตรียมใจอย่างเดียวครับ ช่วงนี้หน้าฮ้อนครับ กินน้ำไม่หลายครับ กินน้ำกันได้หลาย มันก็สิได้มีแฮงสู้งานครับ ยามฮ้อนครับ ปีเดือนนี้ครับ ฮ้อนครับ ครับ ผู้ใดอยู่ในคำพม่าก็กินน้ำหลายๆ ครับ เบิ่งเนี่ย คนอยู่ทางบ้านก็บ่แม่นว่าจะใส่เงินอย่างเดียว มีต้นผู้หาเนี่ย แดดร้อนๆ บ่แม่นว่าขึ้นฮอดแต่วันที่ 10
นี่แหละครับ ผู้เฮ็ดงานก็สิตายแล้ว ใกล้ฮอดมื้อวันที่ 10 ก็อย่าทักมาหาหลายเด้อ ผู้ใดก็ดีเด้อ บ่มีเงินเด้อ หาอยู่
นี่ครับ รถกำลังมาครับ เครื่องมือแต่งกิ่งครับ นี่ครับ เครื่องมือครับ ปั๊มลมครับ
รีวิวอยู่บ่นี่ รีวิวอยู่บ่ ปั๊มลมครับ ปั๊มลมครับ แต่งกิ่งครับ สบายครับผมอยู่นี่ พูดแล้ว แต่งกิ่งบ่ต้องใช้กรรไกรครับ ปั๊มลม ปั๊ม เอาเลยนี่
นี่ครับ กับบรรยากาศตอนเช้าๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องสมัยอ้าย สตอรี่นะครับ เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ